ของอามาโดทั้ง สาม สีเนี่ยมาถูกเทรวมกันบึ้มขึ้นมานี่นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรารอเวลานี้มานานมากนะครับเพราะว่าฝ่าย
โอ้
อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยมีภาพไหมฮะฝ่าย อาร์ แอนด์ ดี ของเราเนี่ยครับวิจัยและพัฒนามานานมากกว่าที่จะชงแล้วใสกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่คือภาพ
อืม
ว้าว
teaser ของเราที่ปล่อยกันมาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาร่วม สอง วันแล้วนะครับและตอนนี้เป็นวินาทีสดๆของ Workpoint เลยนะฮะที่ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยช่องอื่นไม่ได้เลยนะฮะวันนี้ห้องข่าวบันเทิง
อืม อืม
on air เดียวครับเพราะว่าของเนี่ยยังมีจำกัดอยู่เพราะว่าล่าสุดนะพี่ๆคือตอนนี้มือถือของผมนี่กลายเป็นรุ่นโบราณไปแล้วเพราะว่าอีกไม่กี่วัน
ใช่
ไอโฟน สิบสี่ ออกใช่ไหม
สิบสี่มา
ใช่
สิบสาม กลายเป็นตกรุ่นเลยครับคือวันหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับนะฮะว่าคอลลาเจนเนี่ยนวัตกรรมเขาก็มีพัฒนาขึ้นมาซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะเริ่มได้ยินคำว่า dipeptide tripeptide เปปไทด์เดียวมานานและ type two type one นะครับซึ่งวันนี้เอาตรงเลยอามาโดเนี่ยก็พยายามพัฒนาไดเปปไทด์มานานแต่ว่าการจะชงให้ไดเปปไทด์เนี่ยใสเป็นคอนเซปต์ของอามาโดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะมันต้องพัฒนาแล้วก็รอสูตรรอวิจัยเนี่ยประมาณร่วมครึ่งปีนะครับเราเลยได้
อ่าไม่ใช่ อืม
final ครับมาจากประเทศญี่ปุ่นครับเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นะฮะที่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าขอเลยฮะนี่คือแก้วแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับเราชงกันแก้วแรกสูตรใหม่นี้วันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับที่ Workpoint กันสดๆถึงแม้ว่าเราจะใส่ไดเปปไทด์ที่หลาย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 สูตรเนี่ยเขาจะต้องไปใส่สีใส่อะไรเพื่อให้มันดูว่ามันใสนะครับแต่
อืม อืม
ครับ
ว่าของเราเนี่ยคือสุดท้ายแล้วลิขสิทธิ์ของเรายังอยู่ในมือเราเท่านั้นนะครับตัวนี้พอนำเข้าจากญี่ปุ่นมาหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องไดเปปไทด์ไดเปปไทด์แค่กินคอลลาเจนก็ยุ่งวุ่นวายอยู่แล้วนะฮะคือต้องบอกว่าไดเปปไทด์เนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะดูดซึมไวประมาณ
อืม
ห้าสิบห้า เท่าอ่ะนะฮะแล้วก็ตัวไตเปปไทด์เนี่ยมันจะซึมได้ช้ากว่านิดหน่อยแต่ไตเปปไทด์เนี่ยนะครับเขาจะช่วยเรื่องไขข้อและกระดูกนะฮะแต่ว่าของเราเนี่ยที่เป็นสูตรลิขสิทธิ์เฉพาะเพราะว่าเราสกัดจากหนังปลาแล้วก็เกล็ดปลานำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยส่วน
อืม
type two เนี่ยในกระป๋องเงินหรือว่า white silver ของเราก็มาอยู่ในนี้ด้วยนะฮะเพราะว่า type two เนี่ยก็จะช่วยเรื่องข้อและกระดูกนั่นเองแต่วันนี้ดีใจมากเลยเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยพอได้ยินอะไรที่เป็นประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันหรูมันน่าเชื่อถือใช่ไหมวันนี้ผมพูดได้แล้วนะครับคอลลาเจนของเราใส่มะเขือเทศนะฮะเพราะว่าเรากินมะเขือเทศเยอะๆเนี่ยแก้มเราอม
อืม
ผิวใช
ชมพูใช่ไหมมื
ใช่ผิ
่
อเราจะมีเลือดฝาดครับเราใส่มะเขือเทศสารสกัดนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะถือว่าเป็นครั้งแรกของอามาโดเลยนะฮะที่มีฝั่งอเมริกาเนี่ยมาร่วมด้วยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ
วดี
ceramide จากข้าวที่วางไว้ตรงนี้เลยคือ
อืม
ceramide เนี่ยจริงๆมันจะอยู่ในคอลลาเจนแบบเม็ดที่ Workpoint เนี่ยชอบสั่งกันเหลือเกิน
อืม
เราไม่ต้องไปแยกเป็นกินเป็นเม็ดตอกอะไรนะครับวันนี้เราใส่ทั้งหมดให้อยู่ในกระป๋องนี้เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็ยังทิ้งทวนด้วยวิตามินซีนะครับที่มีส่วนช่วยในการสร้างคอลลาเจนเพื่อการทำงานตามปกติของผิวหนังคือหลายคนบอกว่าเอ๊ะสุดท้ายกินคอลลาเจนกับวิตามินซีมันไปเกี่ยวกับผิวหนังยังไงเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยมันมีส่วนช่วยจริงๆนะครับแล้วตัวนี้บอกเลยนี่คือโฉมใหม่ล่าสุดนะครับวันนี้ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นะฮะต้องอุดหนุนกันหน่อยแล้วแหละแต่เรามีให้แค่ห้าร้อยเซตนะครับนี่คือโฉมใหม่ของเราเป็นโกคอลลาเจนเลยนะครับคือถือว่าพัฒนามาขั้นสุดและครบรอบสี่ปีนะครับแล้วพอพัฒนาครับของเราเนี่ย
อืม อืม
อาร์ แอนด์ ดี คือเคี่ยวมากถ้าเกิดว่าไม่มีกลุ่มวิจัยจริงๆ test ไม่ถึงหกเดือนจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่ขายนะครับกลุ่มวิจัยคนแรกครับนำมาด้วยคุณเจี๊ยบในวัยห้าสิบสองปีเลยนะครับด้วยความรู้เนี่ยในเรื่องของเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรื่องของเวชศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับคุณเจี๊ยบเนี่ยเอาตรงๆเขาก็เป็นคนที่ผิวหน้าไม่ค่อยมั่นใจประมาณนึงอะเป็นไปตามวัยนะฮะแล้วก็ลูกสาวก็โตเข้าเรียนจนจะเรียนจบแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วเวลาออกกำลังกายครับเป็นแฟนพันธุ์แท้คอลลาเจนเราเห็นอะไรนะมีคุณแม่คุณแม่เมย์คนหนึ่งเขาเล่นฮูลาฮูปใช่ไหม
ฮูลาฮูป
อ๋อฮูลาฮูป
ก็เลยพยายามไปเล่นแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าด้วยอายุที่มากเกินไปแล้วดูแลไม่ทันนะครับแต่พอเป็นกลุ่มทดลองโกคอลลาเจนตัวนี้ครับชงทุกวันครับนี่พอรู้สึกร่างกายมั่นใจครับไม่เป็นภาระของลูกแล้วครับไปพายเรือคายักกับลูกเลย
ว้าว
ไปเข้าป่ากับลูกเลย แล้วก็เข้าแคมป์กลางเต็นท์กับลูกเลยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศนะครับวันนี้ภาพมาไหมฮะมาแล้วนี่สดๆเลยนะครับหลังจากที่
คายัก
test ผ่านมาเนี่ยร่วมครึ่งปีกับทีม อาร์ แอนด์ ดี ของ อามาโดของเรานะฮะทุกวันนี้ก็ในวัย ห้าสิบสอง ปีนะครับแล้วพอท้ายที่สุดครับพอมี ceramide มี tomato จาก ยู เอส เอ เนี่ยนะฮะกลายเป็นว่าพอถ่ายรูปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผิวหน้าแซงคุณสามีไปแล้วนะฮะกลายเป็นว่ารู้สึกว่ามั่นใจด้วยนะครับแล้วมาดูครับอีกคนหนึ่งคุณปุ้มฮะเป็นเลขาผมเองนะเคยไปแจกผ้าห่มกันที่เชียงรายนะฮะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อามาโดนะฮะคุณปุ้มเนี่ยหลังจากแจกผ้าห่มที่เชียงรายเสร็จครับเขาก็ไปเรียนต่อต่างประเทศ
อืม อืม
แล้วก็ไปโดนแดดต่างประเทศมาแต่พอมากินโกคอลลาเจนสูตรนี้ครับนี่ให้ดูภาพปัจจุบันของคุณปุ้มในวัย สี่สิบสอง ปีนะฮะนี่ยิ่งชงยิ่งใสนะครับเพราะว่าตัวนี้ชงแล้วใสนะฮะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วทุกวันนี้ก็มั่นใจแล้วออกงานเนี่ยนักข่าวลุมล้อมเลยนี่
อ๋อ อืม นี
นึกว่าดารา
เหมือ่นนำเข้ามาเลยเลยขาผมนะฮะไปดูอีกคนนึงบ้างครับเจอวิกฤตโควิดครับเคยบินไปทำงานต่างประเทศแล้วทีนี้พอบินไม่ได้เนี่ยรู้สึกว่าซึมเศร้า
โอ้
นี่หน้าก็ปล่อยตัวครับผอยผมกระเซิงนะฮะแต่ท้ายที่สุดเป็นกลุ่มในผู้ร่วมโครงการโกคอลลาเจนสูตรใหม่ของเราครับหนึ่งร้อยคนแรกครับคุณหน่อยครับถึงแม้ว่าบินไม่ได้ไม่ได้ทำในสิ่งที่รักทุกวันนี้กินโกคอลลาเจนครับในวัย
อ๋อ
สี่สิบห้า ปีนะมาดูครับนี่ครับภาพที่ สิบหก นะฮะของคุณหน่อยนะฮะเป็นยังไงให้มาดูเลยนะฮะนี่นี่นี่
ใสมาก
สี่สิบห้า นะเออแต่ถ้าบอกว่า
โอ้
สามสิบแปด ผมก็เชื่อนะอย่างที่บอกว่าตัวนี้พี่สุกี้พี่อาร์มมันไม่ใช่แค่คอลลาเจนที่เจาะจงเรื่องแบบไขข้ออะไรแล้วมันมีทั้ง
เออจริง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  อืม
ceramide มันมีทั้ง
อืม
tomato เหมือนเรากินมะเขือเทศเยอะๆแล้วมือมันจะเลือดฝาดนะ
อืม